สวัสดีค่ะวันนี้หนูจะมาชวนฟังเรื่องราวของหนูกันค่ะหนูไม่ได้มาในสถานะนักเรียนธรรมดาแต่มาในสถานะนักเรียนไทยสังคมค่ะพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อนางสาว Kanokwan Sangkum ชื่อเล่นชื่อชมวิวหรือเรียกสั้นๆว่าวิวก็ได้ค่ะปัจจุบันอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าที่โรงเรียนท่าเรือนิตยานุกูลค่ะสิ่งที่หนูชอบคือการได้เล่นกับเพื่อนๆค่ะได้ทั้งความสนุกและเสียงหัวเราะช่วงเวลานี้ทำให้หนูรู้สึกผ่อนคลายมากๆเลยค่ะและเวลาที่ได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกับเพื่อนๆเช่นการเล่นกีฬาหรือการทำกิจกรรมในโรงเรียนหนูรู้สึกมีพลังและสุขภาพดีขึ้นด้วยค่ะ หนูเลือกเรียนในแผนการเรียนไทยสังคมเพราะเป็นแผนการที่เหมาะสมกับตัวหนูมากที่สุดค่ะหนูชอบการเรียนภาษามาก เพราะมันไม่ใช่แค่การเรียนรู้ภาษาแต่ยังช่วยให้หนูเข้าใจวัฒนธรรมการสื่อสารที่ดีและทำให้เรามีทักษะในการแสดงความคิดและความคิดเห็นได้ดีขึ้นนอกจากนี้การเรียนรู้กฎหมายและประวัติศาสตร์ก็ช่วยให้หนูเข้าใจชีวิตมากขึ้นสิ่งที่หนูประทับใจในโรงเรียนท่าเรือเรือนอียากนตาลคือการได้ทานก๋วยเตี๋ยวที่ร้านบุญเรือนทุกกลางวันค่ะร้านนี้เป็นร้านโปรดของหนูเลยค่ะเพราะนอกจากรสชาติที่อร่อยแล้วเจ้าของร้านก็ใจดีและเป็นกันเองมากๆทุกครั้งที่ไปในอนาคตหนูอยากเป็นทหารค่ะเพราะคิดว่าอาชีพนี้มีทั้งความมั่นคงและความท้าทายสูงและที่สำคัญคือการได้ทำหน้าที่เพื่อประเทศชาตินอกจากนี้ทหารยังมีสิทธิประโยชน์และสวัสดิการที่ดีเช่นการศึกษาต่อหรือการมีรายได้ที่มั่นคง